สวัสดีครับชาวราศีธาตุไฟ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวงใบบูพยานะครับวันนี้จะมาดูดวงหรือทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดใน ลัคนาหรือผู้ที่มี ราศีอยู่ในราศีธาตุไฟนะครับก็คือเมษสิงห์ธนู ก็จะดูสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีธาตุไฟในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียง ก่อสร้างต้องขออภัยด้วยนะครับเขายังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ชาวเมษสิงห์ธนูนะครับราศีธาตุไฟก็ตอนนี้ได้มุมตรีโกณธาตุไฟแล้วนะครับก็สามารถมีในเรื่องของสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันในไพ่พยากรณ์ ศาสตร์ของเรานะครับจะเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยที่ร่วมกับไพ่พยากรณ์ในการ ดูดวงในครั้งนี้นะครับก็สามารถดูในลักษณะของสามราศีนี้ก็ดูในราศีธาตุไฟได้เลยนะครับในเรื่องของความรักเนาะ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับ description ข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็อัปเดต Facebook แล้วก็สามารถไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบแรกกันนะครับ Queen of Swords Eight of Pentacles เก้าดาบ Nine of Swords นะครับ The Emperor Queen ไม้เท้า Queen เหรียญ Nine of Pentacles Devil นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายกัน เป็น The Hierophant ครับสำหรับดวงความรักนะครับของ ราศีธาตุไฟ นะครับก็ออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาตีในเรื่องของดวงดาวกับไพ่กันนะครับ ธาตุราศีนี้ส่วนมากจะตีเป็นลักษณะของไพ่มากกว่าดวงดาวนะครับเพราะว่าดวงดาวนั้นอาจจะจับยากนิดนึงนะครับก็อาจจะมีลักษณะของการที่ดูแบบพื้นๆแต่ว่าเราก็จะอ่านปริศนาของไพ่ไปเลยนะครับ ในช่วงของเดือนนี้ดาวมฤตยูนะครับสถิตในราศีเมษเป็นธาตุไฟ ดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟสถิตในราศี สิงห์และก็ดาวเสาร์สถิตในราศีธนูก็เป็นราศีธาตุไฟอีกเหมือนกัน เท่ากับมีดาวสถิตชุมนุมกันในราศีธาตุไฟเขาเรียกว่าตรีโกณธาตุคือนับไปห้าราศีเจอ เจอดาวนะครับธาตุไฟก็คือหมายความว่าเป็นมุม ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และก็เป็นมุมที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นมุมที่ส่งเสริมให้กับเจ้าชะตา มีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง เกี่ยวกับเรื่องการวางแผน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติในเรื่องของการเป็นผู้นำหรือเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แต่ต้องระมัดระวังการได้ตรีโกณธาตุไฟหมายความว่าร่วมฉันธาตุกับลัคนาของตัวคุณทั้งหมด หมายความว่า คุณจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศจริงเข้ามาดีนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ว่า คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ ระมัดระวังในเรื่องของความร้อนแรง ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทางสายตานะครับ อุบัติเหตุในเรื่องของ อ่า ความร้อนนะครับ ความดัน แล้วก็ความดันโลหิตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การปวดหัวเงี้ยคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ หรือว่าร้อนอกร้อนใจต้องมีเกณฑ์ของการวิ่งเต้นนะครับ หรือว่าเกณฑ์ของการแบบไม่อยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือไกด์ไลน์ในเรื่องของดาวให้ฟังนะครับ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของไพ่ร่วมกับดวงดาวกันนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ Queen of Swords เกิดขึ้นเลย อย่างที่บอกไปว่า Queen of Swords เนี่ยจริงๆแล้วเป็น ผู้หญิงที่ ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ายึดถือในเรื่องของกฎระเบียบมานะทิฐินะครับหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ บุกตะลุยสู้นะครับ แต่ว่าไม่ยอมคน ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ยอมนะครับ แล้วก็มีกฎระเบียบเคร่งครัดพอสมควรเลย เป็นคนที่ดุนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกจู้จี้นิดนึงนะครับ ลักษณะของคนธาตุไฟในช่วงของเดือนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความจุกจิกจู้จี้นี่แหละ เพราะดาวอาทิตย์นะครับตรีโกณดาวเสาร์ก็หมายความว่าการร้อนอกร้อนใจ หรือการที่อยู่ไม่เป็นที่การวิ่งเต้น หรือการทำทุกวิถีทางในเรื่องของ อ่า การใช้อารมณ์นะครับ และดาวเสาร์ เออไม่ใช่ครับ แล้วดาวอังคารก็ยังเล็งกับดาวราหูอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นมุมในเรื่องของธาตุไฟ แต่ก็มีอิทธิพลต่อชาวราศีธาตุไฟก็คือดาวราหูนะครับ ยังเล็งกับดาวอังคารอยู่ก็เลยเกิดราศีธาตุลม อันไพ่ดาบนี่คือราศีธาตุลมนะครับ ก็หมายความว่าคุณมีลมเข้ามาแทรกในระหว่างเนี้ยนะครับ ก็หมายความว่าคุณอาจจะต้อง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆบ้าง อย่าเพิ่งไปแบบ เหวี่ยงวีนหรือว่าจุกจิกกับคู่ครองมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะแบบ คือมันร้อนอะในช่วงเดือนนี้มันร้อนนิดนึงนะครับราศีธาตุไฟค่อนข้างร้อนแล้วก็ ลมเยอะนะครับลมในที่นี้ก็คืออารมณ์เนาะเพราะราศีธาตุ มีมีราศีลมอ่ะมีทั้งหมดสามใบนะครับนี่สามใบคือราศีที่เป็นลมเข้ามาแทรกซึมกับตัวคุณเองก็หมายความว่า อ่า คุณพยายามที่จะต่อต้านแล้วก็พยายามที่จะสู้กับทุกวิถีทางอย่างที่บอกไปเพราะดาวมันตรีโกณธาตุไฟคือคุณหยุดนิ่งไม่ได้คุณต้องหาอะไรที่จะต้องทำ นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะต้องแบบ บุกตะลุยนะครับบุกน้ำลุยไฟคุณก็ไม่สนนะคุณก็อยากจะทำตามในเรื่องของสิ่งที่ใจนั้นปรารถนาคุณทำตามใจปรารถนาไม่มีใครว่านะครับแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตด้วยเพราะบางทีเราทำอะไรที่มันแบบเยอะจนเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ดีนะครับพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเราควรเดินสายกลางนะครับอะไรที่มันหย่อนไปก็ไม่ดีอะไรที่มันตรึงเคร่งเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะ Queen of Swords คือการเคร่งเกินไปเนาะโดยเฉพาะผู้หญิงแต่ผู้ชายก็เป็นได้นะครับลักษณะ Queen ก็คือผู้ชายได้เหมือนกันก็คือหมายความว่า มีเกณฑ์ของการผู้ชายก็เบี่ยงวีนได้เหมือนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หมายความว่าคุณก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เนี่ยใช้อารมณ์ในเรื่องของการแบบบุกตะลุยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ หมายความว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายถ้าถ้าสองใบนี้ก็หมายความว่าสู้กันดุเดือดกันพอสมควรเลยแหละนะครับขิงก็ราข่าก็แรงตามตำราหรือว่าตามสุภาษิตโบราณนะครับก็บอกว่าขิงก็ราข่าก็แรงก็คือต่างคนก็มีอารมณ์ร้อนใส่กัน นี่เห็นไหมครับ เข้าปะทะกันแบบ จังๆเลยนะครับ และผู้หญิงนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของความที่จะต้องอยู่โดดเดี่ยวนะครับถ้าพอคุณใช้อารมณ์ไปแล้วเขาก็หนีคุณไปนะครับเขาขี่ม้าหนีไปเลย นะครับก็หมายความว่าคุณต้องนั่งอยู่คนเดียวอยู่บนบัลลังก์อยู่บนหิ้งอะไรเงี้ยคืออันนี้ผมไม่ได้ ตั้งใจจะกระทบใครทั้งสิ้นนะครับแต่พยายามพูดให้คุณเห็นภาพว่าบางทีการที่คุณแข็งเกินไปคุณไม่ยอมอ่อนยอมหักไม่ยอมงอมันก็จะทำให้คุณนั้นต้องอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะยังไงก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดหรือว่า ทำเร็วเกินไปนะครับอาจจะแบบ คิดไวทำไวจนทำให้เกิดผลเสียได้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ก็สังเกตดูนะครับไพ่ อ่าไม่มีธาตุน้ำขึ้นมาเลยหมายความว่าคุณขาด น้ำในดวงชะตาของเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับราศีธาตุไฟคือ เหือดแห้งจนน้ำหายหมดเลยหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังนะครับคือคุณต้องใช้ความอ่อนโยนจากน้ำเข้ามา เพราะคุณไม่มีน้ำเลยในในไพ่เนี่ยเห็นไหมครับ ไพ่มันไม่ได้บอกว่ามีน้ำเลยหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันไม่มีทางได้ดั่งใจหรอกเพราะมันไม่มีธาตุน้ำขึ้นมาเลยและก็ กระด้างกระเดื่องมากนิดนึงนะครับหรือว่าเอาแต่ใจมากเกินไปใช้อารมณ์มากเกินไปไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่น เท่าที่ควรนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นลักษณะของโดยรวมทั้งชีวิตของคุณนะครับแต่ในช่วงของเดือนนี้ก็หมายความว่าคุณนั้นร้อนแรงเกินไปใช้อารมณ์มากเกินไปเพราะมันมี ไพ่ของธาตุลมแล้วก็มั่นคง ก็คือธาตุเหรียญก็คือธาตุดินเนี่ยคือความมั่นคงจนเกินไปหนักแน่นมากเกินไปเอาแต่ใจมากเกินไปอย่างเงี้ยนะครับยอมหักไม่ยอมงอยอมไม่ยอมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สาธยายมาเยอะว่าเอ้าตกลงมันไม่มีเรื่องดีเลยเหรอมีแต่แบบเหมือนเตือนร้าย ก็อย่างว่านะครับ ความทุกข์เราก็ต้องดับทุกข์ก่อนเราก็ต้องเอาเรื่องที่ร้ายก่อนเนาะเรื่องที่ดีมันมีอยู่แล้วแหละยังไงมันก็ไม่มีทางแบบร้ายไปตลอดหรอก แค่เวลาร้ายเราก็ต้องระมัดระวังถ้าดีเราก็รู้สึก ว่าพยายามเสพสุขตรงนั้นเข้าไว้แต่อย่าลืมแล้วก็อย่าหลงระเริงกับสิ่งที่ตัวเองดีอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะมาเตือนกันเนาะเพราะว่านักในฐานะของนักพยากรณ์เราก็อยากจะให้ ลูกเพจทุกคนนั้นได้รับในเรื่องของประโยชน์ในเรื่องของการปรับใช้ชีวิตทุกๆท่านนะครับ ก็ยังมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นแล้วก็ King of Wands เกิดขึ้น King เหรียญเกิดขึ้นนะครับอ่าเอาสองใบนี้ก่อน King เหรียญกับ King of Wands เนาะ King เหรียญเนี่ยหมายถึง ทรัพย์สินของคุณยังบริบูรณ์อยู่นะครับอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดียังกุมกันอยู่ในราศีตุลเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับ ก็ทำให้อิทธิพลของดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเนี่ยส่งอิทธิพลให้กับ ราศีธนูแล้วก็ราศีเมษค่อนข้างเยอะแต่ราศีสิงห์อาจจะได้รับผลตรงเนี้ย น้อยนิดนึงกว่าราศีสองราศีนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจราศีสิงห์ก็ได้นะครับเพราะโยกหน้าลัคนาก็ยังถือว่าให้เกณฑ์กับลัคนาได้เหมือนกัน ดังนั้น ทั้งสามราศีก็ถือว่ามีการเงินที่มั่นคงแล้วก็สะพัดนะครับแล้วยังมี ตัวขยายอีกในเรื่องของ คิงไม้เท้าหมายความว่าคุณยังมีอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือมีคู่คอย support สนับสนุนกับตัวคุณนะครับ สำหรับบางคนก็ได้คู่ support ส่วนบางคนนั้นได้ในลักษณะของ King of Wands King of Wands หมายถึงสติปัญญาความรู้ความสามารถก็อย่างที่บอกไปว่า คู่ทรัพย์คู่โชคนะครับหมายความว่าการงานของคุณก็ดีด้วยการเงินก็ดีด้วยมี คนคอยช่วยเหลือ support กับตัวคุณนะครับในเรื่องของเจ้านายก็อุปถัมภ์ดีอันนี้คือพูดถึงโดยรวมนิดนึงนะครับก็หมายความว่าการงานก็ดีการเงินก็ดีนะครับในช่วงของประมาณ ของราศีธาตุไฟนะครับแต่ก็ไม่ทุกคนในราศีเนาะเพราะมันมีทั้งสามราศีเราก็ไปเจาะจงกันเอาเองส่วน คู่ก็ support กับตัวคุณในเรื่องของการงานนะครับการลงทุนสำหรับ แฟนอาจจะให้เงินกู้ในเรื่องของ การเงิน นะครับมาลงทุนสำหรับใครบางคนที่จะได้นะครับหรือว่าใครที่แบบ ได้ King ถือเหรียญก็หมายความว่าราศีธาตุไฟมีโอกาสที่คู่จะเปย์คุณนะครับก็หมายความว่าอย่างนี้เนาะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น Eight of Pentacles มีการเงินที่มั่นคงความสมบูรณ์และก็มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นจาก การตรีโกณธาตุไฟคือการช่วยเหลือนะครับประคับประคองเกื้อหนุนแล้วก็มีดาวพุธดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์นะครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่ในเรือน ราศีตุลเนี่ยเป็นในลักษณะของการได้อสังหาริมทรัพย์แล้วก็ได้ในลักษณะของการเงินที่ดีความรักที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนะครับแต่คุณก็พยายามใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถด้วยนะครับคิงไม้เท้าเนี่ยหมายความว่าทำอะไรต้องตรึกตรองถึงผลได้ผลเสียก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนบุกตะลุยเนี่ย ถ้าสองอย่างนี้รวมกันหมายถึงกล้าหาญในทางที่ดีนะครับหมายถึงกล้าหาญใช้ในเรื่องของ ความคิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเกิดผลดีเพราะดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ดาวมฤตยูตรีโกณกันเขาเรียกว่าการใช้สมอง ในเรื่องของการตัดสินและการคิด ต่างๆการเลือกทางเดินในเรื่องของความรักนะครับอย่าใช้อารมณ์กับความรักมากเกินไปอย่าเกิดมันจะเกิดความหึงหวงกันหวาดระแวงหรือว่าการที่จะต้อง ทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกเศร้าใจหรือเป็นกังวลใจได้นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ ส่วนมี Emperor เกิดขึ้นนะครับหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับอยากจะเป็น การต่อต้านหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะยังไม่ลงรอยกับคู่ของคนรักนะครับเพราะว่าคุณยังรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวแต่เขาก็รู้สึกเหมือนทำตัวแข็งกระด้างกับตัวคุณหน่อยแต่เขาก็เป็น Emperor นะครับหมายความว่าเป็นเจ้าแห่งขุนศึกเลยที่จะ ควบคุม ดวงชะตาของตัวคุณไว้อะก็หมายความว่าเขามีโอกาสที่จะ support กับตัวคุณนะนะครับเนี่ยเขาเป็นทั้ง King เหรียญเขาเป็นทั้ง Emperor หมายถึงว่าเขามีอำนาจเหนือคุณคือคุณอาจจะยังแบบต่อกรกับเขาไม่ค่อยได้มากสักเท่าไหร่คุณต้องใช้สติปัญญาในเรื่องของการ พลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจาทุกสิ่งทุกอย่างคุณมีโอกาสได้ติดต่อกับ คนที่เป็นลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่านะครับก็ราศีธาตุไฟนะครับใครที่โสดมีโอกาสได้เจอคู่ครองคนรัก คู่ครองได้จากดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกันนะครับแล้วก็ดาวตรีโกณธาตุไฟก็หมายความว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากชาวต่างชาติหรืออาจจะได้แฟนลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีทรัพย์สิน มีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะครับอย่างที่บอกไปเนาะการติดต่อครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการติดต่อที่ดีแล้วก็มีคนมีเขาคอยช่วยเหลือ support แต่ต้องระมัดระวังเพราะมี Devil เกิดขึ้นด้วยนะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ Devil นะครับ ก็อาจจะต้องแปลว่าระมัดระวังในเรื่องของคนที่เข้ามานี่แหละ คู่ครองของตัวคุณที่เข้ามาใครที่โสดเนี่ยต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่าอาจจะเป็นคู่ซ้อนหรือเปล่าเราควรจะดูก่อนนะครับแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคู่ซ้อนเด่นอะไรมันน่าจะเป็นลักษณะของการที่ถูกตาต้องใจกับตัวคุณเพราะเขาค่อนข้างมี ฐานะที่มั่นคง นะครับแต่ก็มีอายุมากกว่าไม่ได้เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักจริงอยู่เหมือนกันถึงแม้บางคนเขาอาจจะเป็นม่ายมาก่อนก็ได้นะครับเป็นลักษณะของม่ายมาก่อนแล้วคุณก็มีโอกาสที่เป็นม่ายเหมือนกันแหละนะครับ Queen of Swords ก็หมายถึงว่าการเป็นม่ายนี่แหละหมายถึงว่าคุณที่โดดเดี่ยวมานานแล้วบางคนน่ะที่ไม่ไม่สมหวังกับเรื่องความรักที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมีเกณฑ์ของการแยกกัน แยกการสมรสกันนะครับคือ The Hierophant หมายความว่าคุณอาจจะแยกสินสมรสกันแล้วแต่ยังไม่ได้หย่ากันแบบเป็นจริงเป็นจังหรืออาจจะหย่ากันแล้วก็ได้นะครับหมายถึงว่า The Hierophant เกิดขึ้นคืออาจจะยังไม่มีเกณฑ์ของการแต่งงานในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการแต่งงานล่าช้านะครับหรือว่ามีลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเป็นคนที่แบบในอดีตนั้น พ่อตาแม่ยายหรือ ทางญาติของสามีอะไรเงี้ยที่เขาไม่ไม่รับ หรือไม่ไม่ต้อนรับกับตัวคุณหรือเขาอาจจะไม่ชอบคุณนะครับก็อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับ ต้องอยู่โดดเดี่ยวนะครับแล้วก็ต้องอยู่เดียวดายกับ ตัวเองนะครับแล้วก็ต้องวิตกกังวลใจกับ ทางญาติของฝ่าย ชายหรือทางญาติของฝ่ายหญิงแล้วแต่นะครับคุณเป็นชายคุณก็จะมีฝ่ายหญิงที่ไม่ลงตัวส่วนคุณเป็นฝ่ายหญิงก็จะมีฝ่ายชายที่เขาไม่ลงตัวความเลยทำให้คุณนั้นมีก้าวดาบขึ้นมาคือความคิดมากความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆจากคู่ครองคนรักนะครับบางคนคู่ครองคนรักก็ มีไปคุยกับคนอื่นนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ของการที่โกหกหรือ หลอกลวงในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ ไม่เป็นผลดีกับตัวคุณ นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ไม่จริงใจก็ได้นะครับสำหรับในทางที่ร้ายสำหรับใครที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังคู่ที่จะเข้ามาซ้อนด้วยนะครับมีอยู่สองอย่างคืออาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับของคู่ซ้อนแต่ใครที่เป็นคนโสดนะเดวิลบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้คน ผู้ใหญ่ใจดีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็นคนที่ตรงสเปคกับตัวคุณเลยทางที่ดีของเดวิลคือการที่จะได้การตรงสเปคเลยนะครับกับคู่ของคนรักของคุณที่จะเข้ามา ก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีอายุหน่อยมีการศึกษาสูงมีฐานะมั่นคงมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี หลักทรัพย์ที่ดีมีการเงินที่เฟื่องฟูนะครับที่จะได้ติดต่อกับตัวคุณและเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นลักษณะเนี้ยก็เลยแต่ก็เป็นไม้นะนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะก็ จะมาติดต่อกับคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนโสดแต่คนที่ไม่โสดก็ต้องระมัดระวังที่จะคนเข้ามาซ้อนหรือเป็นคู่ที่ค่อนข้างแบบ ยังไม่โอเคกับตัวคุณเท่าไหร่อย่างที่บอกไปนะครับก็เลยสร้างความวิตกกังวลใจให้กับตัวคุณอยู่ก็ยังไงก็ค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองไปค่อยๆเลือกนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น กรรมหรือเวรหรือกรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ตัวคุณเองเป็นคนตัดสินแล้วก็เลือกนะครับคุณมีโอกาสเลือกนะคุณคุณมีโอกาสเลือกนะครับว่าคุณจะเลือกทางไหนคุณเลือกที่จะ อยู่แบบ อืม สองคนหรือคุณอาจจะเลือกแบบคนที่แบบคนเดียวรักเดียวคนเดียวก็ได้แต่ในลักษณะของคนที่ไม่มีทางเลือกคุณก็ต้องนะครับถอยออกมาดีกว่าเนาะพยายามมองปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือโฟกัสไปในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนา พยายามซื่อตรงกับความคิดความรู้สึกของตัวคุณเองค่อยๆประคับประคองไปอะไรที่มันยังรู้สึกเหมือนกับยังไม่เข้าที่หรือยังว้าวุ่นใจยังเป็นกังวลใจหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยังไม่แน่นอน เดวิลนะครับก็ทำให้คุณวิตกกังวลใจก็หยุดนิ่งก่อนคิดก่อนนะครับใบนี้คือการใช้สติปัญญาในเรื่องของการไตร่ตรองการคิดการหาทางออก กับทุกสิ่งปัญหาทุกอย่างอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะครับเพราะเกิดคุณใช้อารมณ์น่ะมันก็จะมีเกณฑ์ของการเลิกลาการหย่าร้างได้นะครับเพราะว่า สองใบนี้มีเกณฑ์ของการเลิกลากันหย่าร้างกันนะครับหรือว่าการแยกกันอยู่ก็ได้หรืออาจจะยังไม่เลิกแต่ว่าแยกกันอยู่ก็ได้หรืออย่างที่บอกไปว่าแบ่งสินสมรสกันแล้วก็แยกกันอยู่แต่ยังไม่หย่านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหรือบางคนก็หย่า นะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของไม่หย่ามากกว่าแต่ว่า แบ่ง อยู่บ้านใครบ้านมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแบ่งที่อยู่กันแล้วก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ก็พยายามสู้ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ